แมวสายพันธุ์อบิสซิเนียนเป็นที่รู้จักกันดีด้วยความงามที่มีและบุคลิกภาพที่แจ่มแจ้ง มีต้นกำเนิดตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณ ทำให้เป็นเรื่องที่น่าสนใจทางประวัติศาสตร์ ลักษณะ แมวสายพันธุ์อบิสซิเนียนมีขนที่มีสีผสมที่โดดเด่นและตาทรงลูกบาศก์ใหญ่ พวกเขามีเส้นขนที่มีลวดลายที่เฉพาะเจาะจงที่ผสมผสานกันของสีเช่น สีทาเบี่ยว รายละเอียดแบบเส้นกระทบ แทบบี โซเรล และฟอนสร้างความสวยงามที่น่าทึ่งขนหน้าของพวกเขายาวค่อนข้างสำหรับสายพันธุ์ที่มีขนสั้น ลวดลายและความเงางามของขนทำให้แมวสายพันธุ์อบิสซิเนียนเด่นชัดในแมวชนิดอื่น ประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ของแมวสายพันธุ์อบิสซิเนียนมีต้นกำเนิดตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณ มีหลักฐานที่พบในภาพเขียนบนกำแพงและรูปปั้นโบราณ ความเชื่อทั่วไปคือแมวสายพันธุ์อบิสซิเนียนได้รับการบูชาเป็นแมวศักดิ์สิทธิ์ในอียิปต์ เป็นที่ชื่นชมเนื่องจากความงามและบรรยากาศที่มีเสน่ห์ และได้รับความรักจากกลุ่มคนราษฎร์สำราญและครอบครัวที่ร่ำรวยในศตวรรษที่ สิบเก้า แมวสายพันธุ์อบิสซิเนียนถูกนำเข้าสู่อังกฤษและผ่านการผสมพันธุ์ที่ถูกเลือกตั้ง ลักษณะของแมวสายพันธุ์อบิสซิเนียนในปัจจุบันได้รับการพัฒนาบุคลิกภาพ แมวสายพันธุ์อบิสซิเนียนมีความฉลาดและมีพลังงานสูง มีความและเป็นมิตร พวกเขาชอบเล่นและสืบสวนมักจะสนุกกับการมีส่วนร่วมกับเจ้าของ และสามารถมีมิตรภาพกับสัตว์เลี้ยงอื่นๆและเด็ก ความต้องการในการกระตุ้นทางจิตใจและสิ่งแวดล้อมที่สร้างความกระตือรือร้นเป็นสิ่งสำคัญ การดูแล ขนแมวสายพันธุ์อบิสซิเนียนมีความงาม แต่เนื่องจากมีความยาวมากกว่าสายพันธุ์ขนสั้น จึงต้องทำการแปรผันเป็นประจำควรสะสมเส้นขนหลายครั้งต่อสัปดาห์เพื่อรักษาสุขภาพของเส้นขน การดูแลทันตกรรมและการตัดเล็บเป็นสิ่งสำคัญในการดูแล ลักษณะพลังงานสูงของพวกเขาต้องการการออกกำลังกายและการกระตุ้นทางจิตใจอย่างเพียงพอ ด้วยการสนุกกับการปฏิสัมพันธ์กับเจ้าของ คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับแมวสายพันธุ์อบิสซิเนียน ในขณะที่ดูแลเส้นขนและสุขภาพของพวกเขา คุณสามารถสนุกกับความร่วมมือที่น่าตื่นตาตื่นใจที่พวกเขานำเสนอ สรุป ชาวอะบิสซิเนียนเป็นสายพันธุ์แมวที่มีขนสวยงาม ลักษณะเด่นเยี่ยมและบุคลิกที่มีชีวิตชีวา เนื่องจากประวัติที่มีมาตั้งแต่อียิปต์โม เขามีการปรากฏอยู่ในงานศิลปะโบราณ พฤติกรรมที่ฉลาดและกระตือรือร้นของพวกเขาต้องการการกระตุ้นและการออกกำลังกายเหมาะสม โดยการเพลิดเพลินในการติดต่อกับเจ้าของของพวกเขา คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์กับชาวอะบิสซิเนียน โดยการดูแลขนของพวกเขาและรักษาสุขภาพของพวกเขา โปรดสนุกกับความผูกพันที่ยอดเยี่ยมที่พวกเขานำเสนอ